สวัสดีค่ะ มาพบกับกระซิบบอกเล่านะคะ แอดมินมาแนะนำรถกระบะสวยๆให้ชมนะคะ สวยด้วยถูกด้วยค่ะทุกท่านคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้นะคะ รถกระบะสี่ประตูค่ะ คันนี้เป็น Isuzu d-max สี่ ประตูนะคะ Hilander เครื่องเดิม สามพัน ซีซีค่ะ รุ่นนี้เป็นปั๊มสายแล้วด้วยนะคะ รถยนต์ปี ศูนย์สาม มี Airbag มี เอ บี เอส มีพวงมาลัยเป็น Power ค่ะ ใช้งานได้ดี วิ่งทางไกลได้สบายภายในกว้างด้วยนะคะ ราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทค่ะทุกท่าน ทรงสวยๆแบบนี้นะคะ ได้เป็นเจ้าของไปใช้งานกันเลยนะคะ ดูด้านหลังนะคะทุกท่าน สวยงามเลยค่ะ พร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะ รถยนต์เกียร์ธรรมดาค่ะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้า พวงมาลัยเป็น power เกียร์ดี ไม่มีหลุด เฟืองท้ายไม่หอนนะคะ คัสซีก็สวยไม่ผุไม่ดาม ล้อแม็กยางดียางอะไหล่ครบค่ะ ภายในก็แอร์เย็นฉ่ำเลยนะคะ มีเพลงฟังด้วยค่ะ ขับไปเพลินๆ ฟังเพลงไปเพลินๆนะคะ เล่มเอกสารนี่ครบพร้อมโอนภาษีปี หกหก ค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ ราคาไม่แพงหล่อด้วยนะคะ Isuzu d-max สี่ ประตูปี ศูนย์สาม หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพัน บาท แบบสภาพพร้อมใช้เอกสารพร้อมโอนนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาค่ะ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะ คันนี้สวยมากๆเลย รถอยู่ที่อำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ สนใจคันนี้ติดต่อกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนะคะ นัดวันเวลาล่วงหน้าไปดูรถไปทดลองขับด้วยตนเองได้เลยนะคะทุกท่าน ประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดขอแนะนำให้เดินทางไปดูด้วยตนเองนะคะ แอดมินก็เพียงมาแนะนำเท่านั้นค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้านะคะ สำหรับวันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ